ตั้งเสาสะพานครับ ตั้งเสาสะพาน โดย แบ็คโฮเล็กนะครับผม ทำเป็นชายน้ำครับสะพานชายน้ำสำหรับ ไว้เดินไปตักน้ำรถของเนาะ ก็
ไปมีดไปมีด
อย่างว่านะครับ รถเล็ก การกดไม้กดอะไรมันก็อาจจะยากหน่อย นะครับ ก็ค่ำมืดแล้วเราก็ยังทำงานอยู่นะครับ กดเสาตอม่อ ไว้ทำสะพาน กดเสาตอม่อไว้ทำสะพานไว้เดินไปตักน้ำครับ ทำงาน กันหามรุ่งหามค่ำ นะครับโดย แบ็คโฮเล็ก ทศพลเจริญทรัพย์ โอเคกดเลย จิ๋วแต่แจ๋วครับ
โอเค
จิ๋วแต่แจ๋ว ความสามารถพิเศษของ แบ็คโฮเล็ก ก็กดไปเรื่อยๆครับ แรงกดก็ประมาณ2 ตัน 3 ตันเนาะแรงกดเนาะ
ได้หนังนะบอล
กดจะลงไหมครับ ดินมันแข็งเนาะ พอแล้ว อยู่แล้ว พอแล้วตั้งให้ตรง มืออื่นก็เอาไม้ไผ่มา ตียึด งานแสนจะยากลำบากนะครับผมเพราะว่าเป็นแบ็คโฮเล็กเนาะ ดึงเข้าหาตัวหน่อย
ก็
ไปตะวันออกอีก
ดึงเข้ามาแล้วกดนิดนึงมันจะได้นิ่ง เอาให้ตรงได้เนาะเอาให้ตรงแล้วก็ เบา ตรงไม่ออก
ได้แล้วมั้ง
ไม่ตรงหัวตรงยัง
เอาไปตะวันออกนิดนึง
เอามือออกมาหนึ่ง
พอ เดี๋ยวเวลาตียึด
โอ้ยเนี่ย
โอเค
ร้อยฟ้า
มือมาลมทั้งสอง
คนละพันด้วย ใจสอง
เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวค่อยมาตีทำเป็นสะพาน เนาะ และนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม